สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ 9 วิชาสามัญมีนา 65 นะครับ โจทย์ให้ f เป็นฟังก์ชันโดยที่ f diff x เท่ากับ 2x บวก 1 ถ้า hx เท่ากับ fx กำลัง2แล้ว h diff x เท่ากับเท่าใด ในที่นี้ <coughs> ถ้าเราอยากจะหา h diff นะครับ h diff x มันคือกลายเป็น อย่าลืมว่าเราจะเอาก้อนนี้มา diff แต่มันเป็นการ diff เทียบ x นะครับ ดังนั้นมันจะต้องกลายเป็นการ diff นอกคูณ diff ในนะครับ กลายเป็น f diff x กำลัง2แล้วคูณกับ diff x กำลัง2 by dx ตัวนี้ก็เลยกลายเป็น f diff x กำลัง2คูณ 2x เอา x กำลัง2ลงไปแทนค่า ตัวนี้กลายเป็น 2x กำลัง2บวก1แล้วคูณ 2x ดังนั้นกลายเป็น 4x กำลัง3บวก 2x นะครับคำตอบก็เลยตอบข้อ 4 อย่าลืมว่าตัวนี้มันเป็นการที่เรา diff เทียบ x แต่ข้างในนี้มันเป็น x กำลัง2อยู่ เลยต้องใช้กฎลูกโซ่ หรือใครจะมองเป็นการทำ composite function มันคือสูตรเดียวกันหมดเลยนะครับ คือ diff นอกคูณ diff ในนะครับ โอเค ก็ตัวนี้ตามนี้ครับ